สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแก๊งบนเรือคดีแตงโมก็ให้ปากคำเพิ่มเติมครบองค์สีหน้ายิ้มแย้มไร้กังวลวันที่ 20 มิถุนายนเวลา 15:15 น.นายตนุพัฒน์ เลิศทวีวิทย์หรือไฮโซปอได้เดินทางมาด้วยรถยนต์พร้อมทนายความส่วนตัวเพื่อเขาให้ปากคำตามที่พนักงานสอบสวนเรียกเขาให้ปากคำเพิ่มเติมผู้สื่อข่าวสอบถามว่าวันนี้เดินทางมาพบพนักงานสอบสวนเรื่องใดปอซึ่งมีสีหน้ายิ้มแย้มแต่ไม่ได้ตอบคำถามอะไรผู้สื่อข่าวถามปออีกว่าจะยังพูดคุยกับแม่แตงโมหรือไม่ปอได้แต่ยิ้มก่อนขึ้นไปยังห้องพนักงานสอบสวนเพื่อให้ปากคำหลังจากใช้เวลาสอบปากคำนานกว่า 30 นาทีนายตนุพัฒน์ได้เดินทางกลับไปเวลา 15:30 น.นางสาวอิสรินจุฑาสุขสวัสดิ์หรือกระติกและแซนวิสาพัฒน์มโนเมรัตน์ได้เดินทางมาเขาให้ปากคำเพิ่มเติมตามที่พนักงานสอบสวนเรียกมาให้ปากคำนาน 30 นาทีก่อนลงมาให้สัมภาษณ์นายพรศักดิ์วิพัฒน์อานนท์ทนายความของแซนวิสาพัฒน์กล่าวว่าวันนี้คุณกระติกและคุณแซนเดินทางเข้ามาให้ปากคำเพิ่มเติมตามที่สำนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรีให้สอบเพิ่มเติมซึ่งทางพนักงานสอบสวนได้เรียกเข้ามาให้ปากคำเป็นไปตามกฎหมายทางพนักงานสอบสวนเห็นว่าตรงไหนยังขาดตกบกพร่องอยู่ก็ให้สอบเพิ่มจึงได้ประสานให้ทั้งสองคนเข้าให้ปากคำทางผู้ต้องหาไม่ได้กังวลอะไรในการสอบปากคำเพิ่มเติมผู้สื่อข่าวถามว่าวันที่ 23 มิถุนายน 65 ทางสำนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรีจะสามารถส่งฟ้องผู้ต้องหาทันหรือไม่นายพรศักดิ์กล่าวว่าส่วนความเห็นส่วนตัวถ้าการสอบเพิ่มเติมยังส่งกลับไปไม่ทันก็น่าจะมีการเลื่อนออกไปแต่ถ้าสอบปากคำเสร็จทันเวลาทางอัยการจังหวัดนนทบุรีก็จะส่งฟ้องได้ตามเวลาผู้สื่อข่าวถามแซนว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างรู้สึกหนักใจหรือไม่แซนตอบว่าไม่รู้สึกหนักใจอะไรอยากให้คดีจบไวๆเหนื่อยที่จะเดินทางมาพบพนักงานสอบสวนผู้สื่อข่าวถามว่าตามที่มีคนเข้ามาคอมเมนต์ด่าแซนจะดำเนินการอย่างไรบ้างแซนตอบว่าไม่คิดจะดำเนินคดีกับคนที่เข้ามาด่าตนหยาบคายและแรงมาก 100% แต่อยากให้คนที่เข้ามาคอมเมนต์ฟังข้อเท็จจริงทั้งสองด้านอย่าด่วนสรุปว่าตนผิดหรือไม่ผิดที่ผ่านมาตนได้ให้การตามความเป็นจริงไปหมดแล้วผู้สื่อข่าวถามกระติกว่าอยากจะพูดอะไรบ้างกระติกตอบว่าตอนนี้ปิดวาจาไม่อยากพูดอะไรแล้วไม่รู้สึกหนักใจอะไรตอนนี้ให้ปากคำตามความจริงไปหมดทุกอย่างแล้วส่วนลุงหัวโล้นเขาอยากพูดอะไรก็ให้เขาพูดไปตนไม่ขอตอบโต้อะไรหลังให้สัมภาษณ์เสร็จจึงได้เดินทางกลับไป
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึกขอบคุณครับ